30 seconds until minions spawn.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เราอยู่กับ League of Legends The Series กันอีกแล้วครับ น่าจะเป็นที่ 130 กว่าๆแล้วนะ ซีรีส์นี้นะครับ ซึ่งห่างหายไปนานแล้วก็ตอนนี้กลับมาทำนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับ เราอยู่ฝั่งน้ำเงินนะครับ ฝั่งแดงก็จะมีฟิโอลา top lane นะครับ เคนป่านะครับ คิยาน่านะครับ mid lane นะครับ ไคซะแล้วก็โซลกะอยู่ bot lane นะครับ ฝั่งผมจะมียาสุโอะ ผมเจอยาสุโอะ top lane บ่อยมากและแจกเยอะมากๆ เหนื่อยมากเลยนะ แล้วก็ตัวที่ 2 อุนไดเป็นป่านะครับ ตัวที่ 3 ทางด้านของอาริเนี่ยจะอยู่ mid lane ผมจะเป็นเวนกับทีโมอยู่ bot lane นะครับ เข้ามากัน 3 คนนะ คล้ายๆกันมา 2 คน โอเค
Dark. All.
คือ 1 ตัวในLoL ที่ผมเล่นแล้วไม่เคยเกิดเลยคือไอตัวเนี้ย <laughs> ไอตัวอุนไดเนี่ย ผมเล่นแล้วผมไม่เคยเกิด อันนี้ผมยอมสารภาพเลย ผมเล่นตัวนี้แล้วไม่เคยเกิดเลยแม้แต่ครั้งเดียว เล็กคือแบบถึงต้นเกมเกิดอะเดี๋ยวอยู่ก็แบบ
Fear me.
ผีผลักอะผีผลักให้แบบแพ้งงใจมากเลย เรามาอยู่กับ skin Blossom Vayne นะครับผม skin สวยมีชายไปกว่าครึ่ง เขาว่ากันว่างั้น เอ้ย
I pass judgment.
นี่นะครับเราทำเวรกรรมการเล่นโซลกะกับชาวบ้านมาเยอะนะครับ ตอนนี้เหมือนว่า จะโดนบ้างแล้ว
First blood.
เฮ้ย
On wings of
แล้วเขาเป็นโซลกะ support เลือด support ความเป็น support อะเฮ้ยหลบสวยครับเมื่อกี้
Purifying element.
ทีโมก็ ตรงๆมาทำอะไรมากไม่ได้ครับ ปิดตามมันได้อย่างเดียว แต่ว่าตัวไคสะมันเป็นแนวใช้ skill มากกว่าด้วยซ้ำนะ แค่ skill มันก็ ปลาร้าหล่นแล้วอะแค่ skill มันอะ
The shadows are to be feared.
พลาดรถถัง เล่นลำบากเหมือนกันในความรู้สึก มันบอกว่าลำบากแหละ ฝ่ายตรงข้ามแม่งฮิวได้
Hungry swift. An enemy has been slain.
แฟดก่อนละ เกือบไม่รอด โอ้โหเหลือเลือด10เมื่อกี้ผมไม่แฟดก็อาจจะรอดนะ แต่ว่า กลัวเขาแฟดมาซ้ำแค่นั้นเอง
I hear the innocent cry out.
โอ้ยยังไงดีอะ โอ้ย ตอนนี้ลำบากแล้วครับ ถ้าเป็นแบบนี้
Lurks around every corner.
ผมฟาร์มช้ากว่าไคสะเยอะแน่นอนครับ เสียตามไคสะด้วย โอเค อันนี้เอาแล้วครับ อุนไดยังไงครับ จะเข้าไปหาเขาอีกเพื่อน
In the dark, all will
คือ ผมอยากได้ skin อาริมากนะ skin อาริ skin นี้สวยมากนะ อุ้ยสวย
Slain.
skin อันเนี้ยสวยมากนะครับ เป็น Legendary คือ skin อาริมีแต่ skin สวยๆทั้งนั้นเลย
I will leave you. The dark should
ต้องอดทนฟาร์มครับ ออกดาบเคียวมาแล้วด้วย รู้ชะตากรรมตัวเองครับ ไม่ติดยังไงวะเมื่อกี้
The rules of
ถ้า support ก็เป็น support ทำอะไรไม่ได้อีกโอ้ยตัว sup เยอะแยะ ถ้าไม่อยาก sup ให้ผม sup ได้ โห
Cleansing blood with silver.
เอามาเพื่อ ต้องเล่นเองอะ
The shadows are to be feared.
ไป trade สู้เขาไม่ได้แล้วก็ยังไป trade
Magics.
trade ทำไมอ่ะมันมี heal อยู่ดีอ่ะ จะ trade ทำไมไม่คุ้มเลย ใครสารวยอ่ะนะ แต่ CS ไม่ได้สูงมากนะ ผมตามทันแล้วด้วย
They will be purified.
โอเค CS ผมนำ โอเคเลนอื่นเล่นได้นะเลนเราต้องอดทนหน่อยครับ
I hear the innocent cry.
โห support เขา heal อย่างเดียวเลยอะเดี๋ยวเอาตัด heal มาด้วย นี่ครับฟาร์มแม่นๆเข้าไว้นะเกมตามไม่เป็นไรครับเวนมีของ ไงก็เดือดครับ
Evil lurks around every corner. In the dark,
หน้าที่คือฟาร์มอย่างเดียวครับ
slay the dead.
โอ้โหมากันเพียบ โอ้โห ไม่ได้ assist ครับยังไง โอ้โหเสียด้วย ออกดูดเลือดก่อน รองเท้า
The dark should fear me.
อาลีน่าจะเกิดครับ 4-0 แล้วไม่เป็นไร เราโดนแค่ 0-1 ครับ ฟาร์มคืนได้อยู่แล้ว ไคสะเขาไม่ได้ฟาร์มแบบหนักหนาอะไร
I rise night.
นะครับ เฮ้ย ชามไม่โดนด้วย ชามไม่โดนอย่างนี้เสียละ เสียละ เสียละ
I like swift death.
สวยครับ
I pass judgment.
เอ้ามัวแต่ทำอะไรไม่เข้าไปอ่ะรออะไรอ่ะ <laughs> รออะไร
Beware. An enemy has been slain.
รอจนเขากลับบ้านไปอ่ะ ทีโมโอ้
Cleansing blood with silver.
คือเป็นตัวที่ เอามาแบบตอดอะไรก็ไม่ได้อะ
I cleanse the
แฟด
Beware.
ยังไงวะ เลสเนี่ยมีคุณสมบัติเผาด้วยนะ แล้วก็รู้สึกตัดฮิวนิดนึงด้วย ถ้าผมเข้าใจไม่ได้ผิดอะไรมากมาย
Fear.
ผมดันอย่างเดียวเอามินเนี่ยนเข้าป้อม
Ally has been slain. Judgment.
ต่อมาเถอะ
I smell blood.
อุนไดก็ตาย
I hear the innocent cry out. An enemy has been slain.
ทีโมก็ เหมือนเป็นวอร์ดอะทำหน้าที่วอร์ด
Swift.
ดู map ไว้ให้เรา โอ้โห CS ผมนำเยอะมากเลยเขาฟาร์ม เล่นไคสาฟาร์มสบายกว่าผมเยอะ ฟาร์มง่ายกว่า ภาษีในการฟาร์มอะด้วย skill ด้วยอะไรฟาร์มช้ามาก
Evil lurks around every corner.
You're all mine.
เขามีไคสะที่มันปล่อย skill มันโดนตัวพวกที่มันหายตัวได้ไงมันก็เลย ทีโมแอบไปก็โดนเจอง่าย
We will together. In the dark, all is
โอ้โหระเบิดเต็มตรงนี้
Should fear me.
ผมไม่ได้แฟดตามเมื่อกี้ไปนะ เพราะว่ามันมี เคนที่เดินไป
They will terrified.
มุมนั้นอยู่ผมก็เลย ไม่อยาก aggressive เกินไปนะครับ เสียป้อมบนไปแล้วนะครับ
I release them from their
เลนก็สูสีนะ ไม่ได้แบบนำอะไรนะ ยาสุโอะเสียป้อมก่อนด้วยครับ ป้อมเขาโดนไปครึ่งหลอด
On wings of night.
สักเม็ดปะล่ะ เฮ้ย ถ้าเมื่อกี้ผมยิงอีกนัดนึงได้เนี่ยลดเป็นข้อเลยนะ แต่ผมไม่กลับบ้านไปเอาของเลยนะวะ ลืม
Beware.
โซลกะไม่ฮิวละ
The shadows will be feared.
มีเงินนะ 3,000 กว่าบาทเลย แต่ยังกลับบ้านไม่ได้ ป่าไม่ได้มาแก๊งเราเลยนะ ป่าเรานะ ไม่ใช่ป่ามัน
Destroyed a turret. I pass judgment.
อีนี่วอกแวกกับผมมากเลยนะ AD เนี่ย โอ้ อาริเกิดสบายแล้ว
I smell black magics.
อาริเกิดสบายแล้ว เวทแรง 7-1 โอ้ top lane ได้ด้วย สวยครับ
I hear the innocent cry.
เขาไม่ได้เอาสแกนหรือว่า วอร์ดมาปักเลยนะ ผมต่อให้ก่อนด้วยผมใช้ของแค่นี้พอ ไม่กลับไปออกของเลย
Around every corner. Cleansing blood of sin.
ยืนทำอะไรเฉยนะ ยืนทำอะไรเฉยๆอะ <laughs> งงเลยครับ พับจอเล่น Facebook เหรอ ผมเป็นบ่อย โอเคได้ป้อมนี้ละ เดี๋ยวกลับไปเอาของกันครับ เงิน 4,000 เลยนะ โอ้โห รวยๆครับ ฟาร์มได้ที่1ของเกมด้วยนะ 124 ตัว ช็อปเลยครับ อย่างงี้ นี่ แค่นี้ครับ
Dark
สบายละ
all is laid.
รุ่นคิงครับ กับ กุนซูเลตเบด2ชิ้นนี้แค่2ชิ้นเท่านั้นนะครับ เวนในยิง ระเบิดภูเขาเผากระท่อมเลย แต่อยู่ที่การเล่นยืน position ของแต่ละคนด้วยนะ อันนี้ผมบอกเลยว่ามันอยู่ที่การยืน position การที่ทีมสามารถ
Should fear.
โซนตัวฝั่งตรงข้ามให้เราเล่นได้สบายหรือเปล่า มันอยู่ที่หลายๆอย่างนะครับ มันไม่ได้อยู่แค่ว่าเราเล่นเก่งแค่ไหนอะไรแค่ไหนด้วย อุ้ย พอเสียอารีไปด้วย
On wings of night.
อุนไดอาร์ไว้ทำอะไรได้แล้ว อัพได้แต่ต้นเกม
They will be killed.
ไอ้ทีโมเนี่ยมาถึงว่าคิวผมเกี้ยงเลย2ตัวเลย ไอ้เด็กคนนี้ ผมมาเก็บโบฟ้าผมยังไม่ได้เหรียญครบเลยนะขาด2เหรียญ ต้องคือติดด้วยความที่ผมเวลาผมเล่นตัว AD อย่างเป็น แบบประเภทเวนน่ะแบบเป็นตัวเข้าอ่ะ ผมจะติดที่ผมจะโถมเยอะนะครับ ผมออกนอกระยะก่อน ผม assist ไปทุกตัวผมยิงทุกตัว
Enemy double kill.
ไม่มี ulti ด้วยนะถ้ามี ulti นะรู้เรื่องผมบอกเลย ไม่กล้ามาหรอก ไม่ไหว
I smell black magics. Your team has destroyed a turret.
ผมต้องการ CS เยอะๆเดี๋ยวไปฟาร์มบนต่อนะครับเพราะว่าเราต้องมองหาการฟาร์มตลอดเวลาเวลาเล่น AD เนี่ย
I pass judgment.
ทุกตัวคือเงินครับ สำคัญหมดนะครับ เราฟาร์มเก่งฟาร์มเร็วเท่าไหร่เงินเราเยอะเท่าไหร่ของเราก็มาเท่านั้นครับ เราไปบวกไปอะไรแล้วก็สบายละ แต่ก็อย่าลืมที่จะไปบวกกับเพื่อนบ้างนะ
I hear the innocent cry. Waiting lurks around every corner.
ทำอะไรอ่ะ
Ally has been slain.
คือจะมาคิวผมเหรอ เร็วไปเยอะเร็วไปเป็นล้านปีเมื่อกี้ จังหวะเมื่อกี้เขาพลาดไปเยอะโดย skill ไม่โดนผมเลย
In the dark, all is laid.
ทีมฝั่งผมเขาเล่นดีมากเลยนะ แอก
They will be purified.
เนี่ยทีมเล่นดีอ่ะคือเขารู้ว่ามันจะเอาผมไงมันก็เลยแบบอยู่ช่วยกันเรียบร้อยครับ ทางด้านตัวเลนกลางเขาอ่ะคีน่าเล่นดีนะอ้าวจบแล้วยอมแพ้แล้วครับ โอเคครับอย่าลืมกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะครับอยากให้เล่นตัวไหนเนี่ยลอง request กันเข้ามานะครับผมก็จะพยายามเล่นให้ได้ทุกตัวนะสำหรับ ทุกคนที่ request นะครับ